สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไลน์เกมเศรษฐีที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวจี้เครื่องรางเรดมอนสเตอร์นะความสามารถของมันนะครับเมื่อก่อสร้าง3อาคารโอกาส 80 เปอร์จะไปจุดสตาร์ทนะครับการเติบโตจะลดลง 50 เปอร์หลังจาก turn ที่2นะ แล้วก็จะได้รับเงินเดือนเพิ่มด้วยถ้า เราวิ่งไปจุดสตาร์ทนะ ผมจะเล่นกับทูตอัสลันนะครับโดยจะใส่หมวกนินจา นวมชกแม่นยำแกนหลุมดำนะครับไปเราจะเอาไปเล่นกันเอาไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วกัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เรามาในสาย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ทำลายเงินแล้วก็ชกให้เตาแตกนะครับ ไอ้ยักษ์ยังโหดเลยนะ
Double 12
เขาก็ใส่แป้นใหม่มาเหมือนกันนะครับ อ่ะวิ่งให้เต็มที่เลยลูกเพ่
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ
วางไว้ด้วยวางไว้ด้วย วางไว้ที่6นะครับไม่ให้เรา
12
ถอย6นะ อ้าวไม่วิ่งนะครับไม่วิ่งนะ เมืองนี้เกมเนี่ย 8M มีขังมาบ้าง
3
ไม่มีขังนะครับ แถมออกไหมแถมไม่ออกนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
วางไว้ไหนวางไว้ไหน วางไว้ที่2นะ
Double
แต่เราไม่ไปอ่ะ
4 เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
วิ่งลูกวิ่ง วิ่งนะครับ80 เปอร์วิ่งนะครับภายใน turn ของเราเนี่ยพยายามวิ่งให้เต็มที่เลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนขวางมาด้วย เยี่ยมไปเลย
12 เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
วิ่งเข้าไปลูก
ตาฉันแล้ว
นั่นไม่วิ่งนะ80 เปอร์นะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถอยวืด
11 เสี่ยงดวง
อุ้ยไปแท่นไปแท่นไปแท่น
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เราถอยวืดนะครับเราถอยวืดเมื่อกี้
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
นี่มานี่มานี่ วิ่งไปลูก หมวกนินจาไม่กลับเมืองเลย อะไรเนี่ย
Double 12
เบิ้ล12มาจ้า เราได้เงินมาเยอะพอสมควรเลยนะหลังจากที่เราวิ่งไป2รอบนะครับ
12
ดูแล้วไหมเนี่ย ป้องกันไม่ออก50 เปอร์
ใช้การป้องกัน
12M แพงนะเนี่ย
ไม่นะ
ยังไม่ชาร์จนะแต่ว่าเต่าเขาแตกแล้วโดนเรา
6
ทุบก็ให้เมื่อกี้ อ้าวแฟนเขาวิ่งนะครับแฟนเขาวิ่งนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดำก็ออกอย่างดี เดี๋ยวเรา จะไป
4
ตกเมืองตัวเองก่อน ไปหาฝ่ายตรงข้ามนะครับ
เลือกสร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ
ไปหน่อยไปหาเขาหน่อย ชกไปแล้วชกไปเมืองแพงของเรานะครับ เราจะไปเมืองถูกนะ
ยอด
เรามาตรงนี้ เต่าแตกไปลูกเต่าแตกไว้ เดี๋ยวเราจะไปซ้ำนะครับเดี๋ยวเราจะไปซ้ำ
Double 4
วิ่งลูกสวยมุดปะเนี่ยไม่มุดจ้า
เลือกพื้นที่
โอ้โห ไม่มุดนะจ๊ะ ชาร์จไหมเมื่อกี้
12
ดูไม่ทันนะครับดูไม่ทันนะ ไปหาฝ่ายตรงข้ามจ้าไม่ชาร์จอีกไม่ชาร์จอีกไม่ชาร์จอีกชกไปเนี่ย ชกไปแล้วนะครับชกไปเมืองแพงของเรานะ
ยอด
ตัดการ์ดวิธีนะ อ้าวอ้าวไม่มุดอีกไม่มุดอีก ชาร์จไปแล้ว2 ครั้ง เต่าก็แตกนะตอนนี้ ยกจ้ายก วับไปลูกไปแถวนั้นลูกอัสลัน
ตาฉันแล้ว
ไม่ไปในแถวเลยไม่ไปในแถวอะไรทั้งนั้น
12
ไปไหนนอ
เสี่ยงดวง
ไปจุดสตาร์ท อ่ะตอนนี้หลัง turn ที่3นะครับมันจะเหลือ30 เปอร์นะ เนี่ยมันจะเหลือ30 เปอร์นะครับ เดี๋ยวเรา จะลองสร้างก่อนนะว่ามันจะวิ่งไหม 30 เปอร์เนี่ยจะวิ่งมั่งหรือเปล่า
4
จริงๆเรายกก็ได้นะแต่เราจะก่อสร้างแล้วกัน
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
วิ่งลูก
ตาฉันแล้ว
ออกแปดจ้า เรายกก่อน
8
ถอยแปดจ้า เฮ้ยไปในแถวอัสลันเราไปในแถวไหนลูก โอ้ยกเราด้วยยกพื้นที่ไฟ
ตาฉันแล้ว
ไม่ไปในแถวเลยเฮ้ยอัสลันเราอะไรเนี่ย
เลือก
ไปหาฝ่ายตรงข้ามไหมไปนะครับไปนะเดี๋ยวเรา
สร้างหลุมดำ
จะไปหาเขาทำลายเงินก่อนลูกปาบชกไหมชกนะครับชกนะครับเสาแตกด้วย
ยอด
เราก็ไปตกเมืองที่ถูกที่สุดของเขานะ กู้ไปแล้วเขากู้ไปแล้ว
6
ยกอีกไหม ยกอีกแล้วยกอีกแล้ว
ตา
ไปแถวเถอะลูกเอ้ย เดี๋ยวเราจะไปสร้างแลนของเรานะ ไปหาฝ่ายตรงข้ามไหมลูกไปหาฝ่ายตรงข้ามนะจ๊ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่มานี่
ดำ
ชกไหม ก่อสร้างแล้วกัน
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
วิ่งไหมไม่วิ่งจ้า3 4ได้หมด ได้ถอย3ได้ หาฝ่ายตรงข้ามไหม ไม่ไปไม่ไป กันไว้ก่อนเดี๋ยวพวกยก
ดำ
ไกลละไกลละคาเลน
Double 12
วาร์ปออกวาร์ปไหม
ติดคุกลอยฟ้า
เขาไม่วาร์ปนะครับเขาจะเอาเงินไม่งั้นก็ไม่มีเงินนะ
6
ถอย6ไปแล้ว
ตาฉันแล้ว
ไปหาเขาเลยลูก ปาบเข้าไปชกไหมไม่ชก ทำลายเงินกันชกไหมชกนะครับชกเรียบร้อย สักตาแล้วกันเนาะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอคาเลนอีกแล้วนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นคนที่สองอย่าบอกนะว่าเจอคนเดิมอีกเนี่ยอ๋อไม่ใช่นะครับ
Double 10
อ้าววาร์ปออกวาร์ปออก
สร้างแลนด์มาร์ค
อย่า วาร์ปไหมเนี่ย
12
ยังเป็นหมวกนี่เลยนะหมวกลิงเด็กม.ปลายนะ วิ่งจ้าเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาไงต่อไงต่อ ถอยสามโอ้ถอยอย่างแม่นเลยนะ วาร์ปอีก เยี่ยมเลย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เราไม่ไปในแถวอีกนะ4เปอร์ของเรา15เปอร์ของเรา
10
เดี๋ยววิ่งลูก วิ่งไหมเนี่ยวิ่ง
สร้างแลนด์มาร์ค
หมวกนินจากับเมืองนะครับหมวกนินจากับเมืองกลับเมืองสักที
เลือกพื้นที่
ไม่ชาร์จด้วยไม่ชาร์จด้วย วางนี่ก่อน
ตาฉันแล้ว Double 12
วิ่งไปลูกวิ่งไป นั่นแหละนั่นแหละกลับเมืองที
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่กลับไม่กลับ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยว ถอย7แล้วกันได้ไหมอยากได้แลนสักแลนอ้าวถอย5ซะงั้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนึ่ง turn ผ่านไปนะ ได้มา2 land นะครับ
12
อู้ เบิ้ลอย่างสวยงาม วิ่งไหมไม่วิ่งจ้า ถอย 10ไป
10
warp ไหมไม่ warp ไม่ warp เฮ้ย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 เราต้องไปตัดเมืองแล้วนะเอ้าแบนวิ่งเฉย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยว ยกพื้นที่น้ำยกพื้นที่น้ำ ยกนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเขาจะจบซะแหละเราต้องไอ้นี่ก่อน เบิ้ลไหมเนี่ยเบิ้ลอยู่เบิ้ลอยู่ เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน
เลือกพื้นที่
วางนี้
แล้ว
ได้ไหมอ้าว10ยังเบิ้ลอีก
ใช้
ไปหาฝ่ายตรงข้ามไหม ไปหานะครับไปหานะ
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
วางนี่ก่อนเผื่อหมัดนวมออกนะเราจะไปเมืองที่ถูกที่สุดของเขาเอ้าบังคับย้ายแล้วนะบังคับย้ายแล้ว เต่าแตกไปแล้วเต่าแตกไปแล้ว
ยอด
ไปเราไปเมืองที่ถูกที่สุดของเขา เอาตรงไหนดีเอาตรงนี้แล้วกัน
เลือกพื้นที่
ชาร์จแล้วชาร์จแล้ว เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ตาฉันแล้ว
เราต้องถอยครั้งหนึ่งถอยกี้นะถ้าเบิ้ลเดี๋ยวลงคุกไม่มีออกก่อด้วยมั้ง
3
วิ่งลุก สวย ไม่มุดโอ้แบนเปอร์ไม่มุดแต่ไปหาฝ่ายตรงข้ามนะ
เลือกพื้นที่
ผมวางที่สตาร์ทก่อน ชกไหมไม่ชกไม่ชกเดี๋ยววางนี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพวกยกเปลี่ยนเมืองก็แหละ
4ตาฉันแล้ว
เราไปหาฝ่ายตรงข้ามก่อน สี่ลูกสี่
Double
ออก12เลยอะไรอ่ะ จะวืดเลยขนาดนั้นลูกเอ้ย ตอนนี้มัน turn ที่3แล้วนะ turn ที่3มันจะเหลือ30เปอร์นะครับเนี่ย
Double 12
เดี๋ยวลองสร้างแล้วกันมันจะวิ่งไหม วิ่งไหม30เปอร์วิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนกลับเมืองไหมผมจะไม่กลับไม่กลับ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 9
วินกรรม
เสี่ยงดวง
บัตรเชิญสายลุงได้อยู่ได้อยู่
มาถึงสายรุ้ง
เดี๋ยวเราไป ชกอีกทีหนึ่งรู้เรื่องเลย
10
เอาไง
ตาฉันแล้ว
นั่นแหละสวยงามไปเลยไปเลยตุบไหมชกไปแล้วนะครับชกไปแล้วล้มไหมต้องล้มมาละอยู่ไม่ได้แล้วตัดการไปทีหนึ่ง
ยอด
โอ้โห
ใช้การป้องกันนะ
ชาร์จชาร์จอ้าวยังไม่ล้มนะครับยังไม่ล้มนะ เต๋าแตกนะครับเต๋าแตกนะจากที่เต๋าก็มี2ลูกตอนนี้ก็จะเหลือลูกนึงแล้วเอาวิ่งเฮ้ย ซื้อต่อไปในแถวด้วยโอ้โห
พื้นที่ถูก
แย่งกันออกเลยของเขาเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห รายกาดแบงค์เขาเนี่ย
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ไปในแถวไปในแถว เราจะไปตัดเมืองเขาอะไปได้ไหมมาหาไปตรงข้ามหน่อย
ป้องกันไหม
ไม่ไปจ้า สีลกสีเบิดอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่
4
หาไปตรงข้ามหน่อยไปหานะ เงินเยอะเหรอทำลายเงินไปก่อนชกไหมชกนะครับชกล้มไหมเนี่ยต้องล้มมาละอยู่ไม่ได้แล้วเรียบร้อย โอเคนะครับผมสำหรับการรีวิวแปลน เรดมอนสเตอร์นะครับ ที่เนี้ยก็น่าหาพอสมควรเลยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อไปแล้วบ๊ายบาย